โอเค ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม โอเคท่านผู้ชมวันนี้มาอยู่กับ อะไรนะท่านผู้ชมสาวถ้ำนะท่านผู้ชม 999K นะท่านผู้ชม มา 400ไหมหยอกหยอกหยอกนะท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชมวันนี้ทุน 999 จริงๆมัน 1,000 แล้วก็แอดไปกดเป็ดบาทหนึ่งไปนะท่านผู้ชม ดูหน้าดูหน้าเขาเรียกดูหน้าท่านผู้ชม โอเค วันนี้แอดจะยัด bet เลยนะ ก็คือลักไก่เลยอะ ก็สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้ใหม่ของแอดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดพีกันด้วยนะครับผม โอเค มาท่านผู้ชม ลองดูดิว่าลักไก่วันนี้จะตึงหรือว่าจะเจ็บเรานะท่านผู้ชม โอเค เปลี่ยนเป็น10ไอ้หยาเปลี่ยนเป็นหน้าฟ้าท่านผู้ชมสาวถ้ามันกินยากอยู่แล้วนะ ถ้าเจอหน้าแพงๆนี่ก็คือแบบว่าแอดจบเลยอะก็คือเจ็บเลยอะ รอลุ้นอย่างเดียวว่ามันจะแจกแบบสวยๆหรือเปล่านะ โอเคอยู่อะ มาเพื่อน โอเค โอ้โหเงียบละ โอเค อุ๊ย ได้ลุ้นว่ะ ขอ อุ๊ย อย่างน้อยก็ไหลเพื่อนไหลอยู่ นี่แหละ ถ้าลักไก่ถ้ามันแบบว่า แจกไวอะ อย่างน้อยมันก็แบบมีมันกินไง หน้า อย่างน้อยมันก็ได้ตังค์อะ โอเคนะท่านผู้ชม ฟรีเกมดอกแรกนะ ดูดิ จะแจ้งเกิดหรือว่าแจ้งหลับท่านผู้ชม ดอกแรก เปลี่ยนเป็นอะไร 10 ลง อุ้ย 10 ลง โอเคละ อุ้ย หน้าฟ้าไม่ได้เสียดายว่ะ อุ้ย หน้าม่วงนึกว่าจะให้กินเต็ม ไม่เต็มอ่ะ โอเค อีก6รอบหมุน นะ รูปแบบ S ไม่ยอมลงท่านผู้ชม มากันเลย มาเพื่อน เอาอีก เงียบ ดอกสุดท้าย อุ้ย อุ้ย ขอ10ช่อง3 ไม่มี โอ้โห ฟรีเกมหรือฟรีเกลือวะเนี่ย ได้มา1,500อุตส่าห์รักไก่เบ็ด แต่ก็อย่างว่าเลยนะท่านผู้ชม สาวเล่นกับสาวถ้ำนะ ควรรู้ว่ามันเหลี่ยมยังไงนะท่านผู้ชม สาวถ้ำนี่สุดยอดวงการแห่งเหลี่ยมอ่ะ บอกไว้เลย <laughs> จริงนะ คือแบบว่าเป็นเกมที่แบบเหลี่ยมได้ทุกดอกจริงๆอ่ะ โอเค จ่ายมา รูปแบบ S ไม่ลงว่ะ อุ๊ย อุ๊ย แหลกนะท่านผู้ชม มันขัดขัดละ เน็ตไม่ค่อยดีนะท่านผู้ชม ไหลเพื่อน เหมือนจะเข้าแต่ก็เริ่มเงียบละ มันคืออะไรอ่ะ มันจะให้เราเจ็บหรือว่ามันจะให้เรารอดอ่ะ ใช่ไหม ก็ลุ้นๆอยู่ว่าต้องรอดอ่ะ แต่แบบ อุ๊ย โอเคได้ลุ้น แค่ตัวเดียวเองเพื่อน ตัวเดียวเอง ช่องสุดท้าย ตัวเดียวเอง นั่นแหละไม่เข้าแต่มีลุ้น โอ้ ไม่เปลี่ยนเป็นเขียววะ ถ้าเปลี่ยนเป็นเขียวเนี่ยมันลุ้นได้แบบ <tsk> มันยังลุ้นอีกรอบอะ ถ้ามันยังไม่ลงนะ อันนี้คือมันตัดความหวังแล้วท่านผู้ชม ใช่ไหม คือแบบมันเหมือนจะให้เราเจ็บอยู่แล้วอะ ประมาณนั้นนะท่านผู้ชม โอเค มาเพื่อน ขอกินเต็มๆหน่อย แล้วก็ไม่มี อุ้ย เข้าหรือเปล่า รอบนี้ต้องเข้าแล้วมั้ง เข้าแล้วมั้ง อยากให้เข้าก็ต้องเข้าแล้วมั้ง โอ้โห หนีไปอย่างไกลอะ ดอกสุดท้าย คือโอกาส โอกาสที่มันไม่ลงไง มันไม่ยอมลงไง ไหลไปเพื่อน เอาอีก เอาอีก เงียบสนิทเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะ ประมาณนั้นเนาะ โอเค แล้วก็อะไรอีก อุ้ย ลุ้นมา3รอบแล้ว ว่าจะไม่ลุ้นแต่ก็ได้ อุ้ย ได้ว่ะท่านผู้ชม โอเค เกือบหล่นไปแล้วนะ ได้อยู่ ได้อยู่ ได้ลุ้นอยู่ มา ฟรีเกมรอบที่2 เปลี่ยนเป็น10 มันเปลี่ยนทำไมวะ ไอตัวที่มันไม่กินอะ อยากรู้นี่ ทำไมไม่เหมือนพระพิฆเนศอะ พระพิฆเนศก็คือแบบว่าถ้า อะไรนะ ลายแบบว่า 2คู่มันติดกันแล้วมันเหมือนกันนะ ตัวแรกมันจะมาเสมอ อันนี้มันไม่เสมอ มันเหลี่ยมอะท่านผู้ชม ฟรีในฟรีเพื่อน ลงมาตะ รออยู่ ไม่มา รูปแบบเขียว อุ้ย มีสิทธิ์ไหลต่อ แล้วก็ อุ้ย คิวเต็มหน้าวะ อุ้ย หน้าม่วงอีก หน้าม่วงอีก 4,000 ดอกนี้ จบ จบ แล้วไหลอีกท่านผู้ชม รูปแบบ อุ้ย เมื่อกี้คิงอะ อุ้ย คิงเต็มหน้าเลยอะ โอเคเลย อุ้ย10ได้เต็มอีก500ดอกสุดท้าย มีอีกเหรอ โอ้โห มีอีกแต่ก็แบบสุดยอดละ โอเคนะผู้ชม ได้มา 12K กับทุน 999 ถือว่าสุดยอดละ โอเคแล้วนะผู้ชม โอเคก็สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้ใหม่ของแอดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดพีกันด้วยนะครับผม ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผม ใครที่อยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มานะเดี๋ยวแอดจัดให้นะผู้ชม มานะผู้ชมปัดเศษละ มา อุ้ยนึกว่าจะเข้า อุ้ยยังมีไหลว่ะ นึกว่าจะจบนะ รัวๆไป รัว รัว โอเคนะผู้ชม สวยๆเลย